เฮ้ย หวังว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะ อย่า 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 ชิบหายไม้หมด เดินไปเอาไม้ดีกว่า ลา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  เอ้ย มา ตายอีกแล้ว โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมนะฮะ ชอน MC นะ ก็วันนี้จะมาสอนทำกับดักนะครับ กับดักอีกแล้วนะครับ กับดัก ฟังดีๆนะ ไม่ใช่กับดักนะฮะ โอเคฮะ กับดักมาฮะ ก็เมื่อกี้มีการผิดพลาดนิดหน่อยนี่ฮะ นิดหน่อยเลย โอเค ถ้าท่านจะสร้างนะ ให้ท่านสร้างอย่างนี้ดีกว่านะฮะ แล้วก็ให้เพื่อนท่านเดินมาอย่างนี้ครับ ก็ผมก็ว่า โอเคฮะ นะฮะ ก็มา เราจะมาเริ่มทำกันเลย วิธีสร้างง่ายๆมาก มากเลยนะ โอเค ก็ไปดูตรงต้นคลิปไปแล้วนะครับ เมื่อกี้มันผิดพลาดนี่ ในการสร้างนะฮะ ให้สร้างประมาณ 1 คูณ 1 นะฮะ ก็ จุบ จุบ ไม่ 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 โอเค ให้ท่าน ถ้าท่านแบบเหมือนแบบล็อกประตูไว้แล้วเพื่อนมันจะเข้าไป ค่ะ แล้วแบบเข้าไปเลย แล้วก็โยน เข้าไปเลยมึง เข้าไปเลย โอเค นี่ ผมกด โอเค แค่นี้มันก็ออกมาได้แล้วใช่ไหมฮะ ก็ทุบตรงนี้ ทุบ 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 ไม่ ทุบ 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 โอเค นะฮะ ออกก่อน เฮ้ย อ่ะ ลืม ชิหาย โอเค สร้างเองแล้วออกเองไม่ได้ โอเค ก็สามารถเอาไปแกล้งเพื่อนเล่นๆได้นะฮะ เอ๊ะ บ้านใครวะ เข้าไปดูแป๊บ ว้า แล้วมันก็ตกตาย แล้วมันก็ตกตายนะฮะ โอเค ช่วงนี้ไม่ค่อยมีไมค์นะ แค่นี้ก็ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวฮะ ใครที่ชอบก็ที่อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย